สวัสดีครับผมรายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกห้า กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูแจ้งเหตุปลดโปสเตอร์โด้ เปิดเงินรางวัลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เรื่องของอาร์เจนตินาโชว์โหดอุ่นเครื่อง พร้อมแล้วไปฟังครับ แมนยูแจ้งเหตุปลดโปสเตอร์โด้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งเหตุปลดโปสเตอร์หน้าสนามที่มีรูปคริสเตียโน โรนัลโด ว่าไม่ได้มาจากเหตุที่โรนัลโดไปสัมภาษณ์ต่อเปียร์ส มอร์แกนที่ทิ้งบอมลูกใหญ่ใส่ผู้บริหารสโมสรตลอดจนกุนซือเอริกเทนฮาก โดยการปลดโปสเตอร์นั้นมีคิวนำโปสเตอร์ใหม่มาติดแทน เนื่องจากจะมีการจัดนัดแข่งขันชิงชนะเลิศรักบี้ลีกเวิลด์คัพในวันเสาร์นี้ ทีมหญิงระหว่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ ซึ่งจะลงสนามก่อนทีมชายระหว่างออสเตรเลียกับซามัว ถ้าหากโรนัลโดได้ย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้คิดว่าจะไปทีมไหนกัน ทีมแรก สปอร์ติ้งลิสบอน ทีมเก่าที่ได้สร้างชื่อแจ้งเกิดไว้ ทีมสอง เชลซี ที่มีข่าวต่อเนื่องทางท็อดด์ โบห์ลี่อยากได้มาเสริมการตลาด ทีมสาม ไบเยิร์นมิวนิก มีข่าวกับทีมนี้เช่นกัน แต่ว่าอาจจะยากที่จะย้ายไป ทีมที่สี่ อินเตอร์ไมอามี่ ย้ายไปทำเงินที่นั่นซะเลย แล้วปิดฉากสวยๆไป เปิดเงินรางวัลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เปิดฉากแข่งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แล้ว โดยคู่เปิดสนามจะเป็นการพบระหว่างทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพกับทีมชาติเอกวาดอร์จากทีมอเมริกาใต้ สำหรับเงินรางวัลที่แต่ละชาติจะได้รับจากฟุตบอลโลกครั้งนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อน สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ขณะที่ทีมแชมป์ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะได้รับเงินรางวัล สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาท ส่วนรองแชมป์ได้ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาท และระดับสาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ส่วนระดับที่สี่ ได้ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท รอบก่อนรองชนะเลิศ ได้ สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หกร้อยแปด ล้านบาท รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ได้ สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และรอบแบ่งกลุ่ม เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท อาร์เจนตินาโชว์โหดอุ่นเครื่อง ทีมชาติอาร์เจนตินาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกความมั่นใจ ก่อนสู้ศึกฟุตบอลโลก โดยบุกถล่ม ยู อี แอล ไป ห้าต่อศูนย์ ในเกมกระชับมิตรเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นาทีที่ สิบเจ็ด ฮูเลียน อัลวาเรซ กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงใส่สกอร์ให้ทีมเยือนออกนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่นาทีที่ ยี่สิบห้า ยิงหนีห่าง สองศูนย์ จากอังเคิล ดิมาเรีย และดิมาเรียก็มายิงเพิ่มอีกลูกในนาทีที่ สามสิบหก เป็น สามศูนย์ และเป็นดิมาเรียจ่ายให้เมสซี่ยิงเป็นประตูที่ สี่ ในนาทีที่ สี่สิบสี่ จบครึ่งแรกไปด้วย สี่ศูนย์ ส่วนครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบ ยิงปิดจ็อบโดยอังเคิล กอเรอาไป ห้าศูนย์ สำหรับอาร์เจนตินาของเทรนเนอร์ลีโอเนล สกาโลนีมีคิวเปิดสนามฟุตบอลโลกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โดยจะพบกับซาอุดิอาระเบียของเกมกลุ่ม ซี ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ